เฮ้ย เฮ้ย เราเจอแล้ว นี่ เอ็ม เจ็ดสิบหก ไปดีกว่าเรา ปืนนี้แหละ ไปครับผม ตายไปดี เฮ้ย เสียง โอ้โห จากไหน นี่ไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว ทำอะไรพวก ต่อย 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 เออตายไป ไอ้บ้า เอ้ย ใส่กระสุนก่อน เฮ้ย ตายไปดี ไปครับ ตาย ทำอะไรล่ะพวก เฮ้ย อือหือ อือหือ ใส่ศูนย์ครับ ใส่ศูนย์ก่อน ไอ้บ้าเอ้ย อือไม่รอดครับ ไอ้บ้า แกก็โหดเกิน เฮ้ย เพื่อน มันวิ่งมาแล้ว ตาย ตาย ยืนทำอะไรกันแล้วพวก ไปครับเราเฮ้ย โห หลัง โอ้โห ไม่รอดครับ ไอ้บ้า เอ้ย มีแต่คนโหด ไปครับ เกิดนี่ อืม ตาย อืม ตาย เอ้ย อือหือ ไปครับ ไปต่อยเลย มาดีไม่โดนหรอก สเต็ป สเต็ปจุก รู้จัก เออ มาแล้ว มันมาแล้ว ไปครับเรา ก็คือหนีก็เลย ไอ้บ้าเอ้ย กระสุนน่าจะมีสักสิบนัดนะ ไปครับเรา ตาย แคบมีครับ อือตายไปดิ ตาย ใส่ศูนย์ก่อนใส่ศูนย์ก่อน ไปครับเราค่อยๆไป เสียงหลังมาครับ ใช่ปะหลัง เฮ้ย ตาย เฮ้ยเขายิงกันแถวไหนอะทำไมเราไม่เจอเลย ไปดีกว่าไปบูเลยดีกว่า ก็คือไม่รอดครับจะบูก็ไม่รอด เดี๋ยวเราแอบดีกว่า ไปเฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเราเห็นเราเห็น ตาย อยู่ไหนหมด ยังไง ตาย ไม่ปะ โอ้โห ยิงจากไหนอะ อืมไม่รอดครับตัวนี้ เพื่อนโหหน้าหลังเลย หรือโอ้โหเรียบร้อย มาดิมาดิอือเขาแม่นยัง แม่นเกิน ไปแล้วตั้งใจเลยแล้วเรา ไปครับ ซ้ายมี บอกเลยว่าซ้ายมี ไปครับค่อยๆไป อยู่ไหนหมด ตายอือไม่รอดครับไอ้บ้าเอ้ย ไปครับตรงนี้มีมีรับประกัน อ้าวตาย ตาย อือหือ แกก็โหดเกิน ไปครับ แล้วยังมีอยู่แถวนี้แหละมีแน่ ลมลมโคตรลมเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ยลมเลย ใส่ศูนย์ก่อนใส่ศูนย์ก่อนนะพวก อย่าเพิ่งมีใครมานะ ตาย ตรงนี้มีครับ ยังไง เอ้ยโอ้โหโอ้โหไม่ตายบ้าเอ้ย อ้าวตายแล้วไอ้บ้า อือหืออือหือ เข้ามุมก่อนเลยจังหวะนี้ ตายตายหรือเปล่าตายครับ เออหือไม่รอด โหดเกินห้องนี้ ยังไงพวกในโกอ้าเสร็จ เสร็จ เสร็จเออผมมาเสร็จ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมเราตายง่ายอย่างวะ ไปครับ อย่านะเอ้ยโอ้โหยิงยิงผมไกลเกิน จะโดนไหมในจังหวะนั้น ครับข้างหน้ามี ข้างหน้ามี โอ้โหโอ้โหมาดิมาดิ
Double kill.
ตาย ไปศูนย์ก่อน ไปครับเรา อ้าวจบเกมเฉย อยู่นี่พวกทำทำอะไรทำอะไรอยู่นี่ ไปครับ คิดว่าจะเกิดใกล้ๆเราไหม ผมว่าใกล้ๆเราแหละ ไปครับ อืม อืมตาย อ้าวเกิดมาคู่กันเลยนี่ ไปครับ ว่าน่าจะเกิดแถวๆนี้แหละ อยู่ไหนหมดหืม อืมเออคือไม่รอดไอ้บ้าเอ้ย อีกตัวอ่าอีกตัวนี่ครับ เดี๋ยวเรามายิงตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนเลย เออ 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 เออหือ ไอ้บ้ากูจะตาย ใส่ศูนย์ครับใส่ศูนย์ก่อน ไป เอออ้าวตาย ผมนึกว่าไม่ตายนะเมื่อกี้กำลังเล็งอีกรอบเลย ไปครับ อ่าอยู่ไหน ทำอะไร อืมทำอะไรล่ะพวก นะครับ หลังปะ หรือเปล่า มีหรือเปล่าไปครับไม่มี เฮ้ยเขายิงกันแถวไหนอะ ไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยอยู่ไหนพวก เออตาย ไปครับ ขวาร้ายซ้ายไปขวาครับ ขวาขวาไม่มี ยาว ไม่มีโล่ง ใครบอกโล่ง ทำอะไรพวกนั่งทำอะไร แหมยิงเราจะเล็งเราปะเนี่ย ดีนะเราอ้อมอีกทางงั้นโดน ไปครับ เราทำจุดแลนด์มาร์กไหมให้มายืนยิงกันแถวเนี้ย ข้างหน้าน่าจะมี ไปลอยครับเราลอย ลอยดีกว่า อือ อือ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 โอ้โหไอ้บ้ากูจะโดน ไอ้บ้าเอ้ย อือ อือหืออุ๊ย มีคนโดนโหดนะครับตึงๆเริ่มเข้ามาแล้วครับ เฮ้ยนี่ฟรีเสร็จเราดิ เสร็จดิบอกเงี้ยเสร็จดิ ตาย ไอ้บ้ามาฟรีเฉย เออ เออ เออไม่รอดไอ้บ้าเอ้ย ตั้งใจเล่นแล้วเราเอาไหมเอาไหม ไปครับ น่าจะมีแถวเนี้ย อืม อืม ไปมีอีกเปล่า ฮะมีอีกหรือเปล่า เฮ้ย มีอีกหรือเปล่าเนี่ย อื ม ใส่สุดเลยใส่สุดเลย เอ้ยโอ้โห เออเออเออ ไม่น่ายิงก่อนเลยเมื่อกี้ น่าจะรอจังหวะ ไอ้บ้า ไปครับตัวนี้มี รับประกันอือ อือ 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 อือต่อยดิต่อยดิต่อยเออ ไอ้บ้าอุ๊ยอุ๊ย มียิงครับมียิง เอออ้าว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 อือไม่รอด ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ยิงกันปะคู่นี้อือ เดี๋ยวไปต่อยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยไปต่อย ต่อยเดี๋ยวรู้เลยอุ๊ยตายหนึ่งครับ อือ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 ตายเป็นไง ต่อยไปหนึ่งกลุ่มเลย ไอ้บ้าแสดงว่าเขาไม่เขาไม่ซากอะดิ แสดงว่าเขาไม่ซากนะเมื่อกี้ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ย อือ แสดงว่าต่อยสี่ทีเมื่อกี้ไม่น่าซากนะ บอกเลยเขาไม่ซาก เรามาเล่นตัวนี้ดีกว่าอุ๊ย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 ฟรี ฟรียืนทำอะไรชอบเลยเนี่ย ไปครับ เฮ้ยเสียงกระโดดแถวนี้ เสียงอยู่ไหน ขวาครับขวาขวา ขวาขวาขวา ต่อยพี่ดี แหมจะสู้มีดกับเราเหรอพวก โอ้โหโดนหลังอีกอืม อืมอือหือ อือ อือ
Double kill.
ไอ้บ้าเมื่อกี้เหมือนมีหลังครับอืออ้าว เสร็จดิเสร็จดีบอกแล้วว่าเสร็จดี ใส่ศูนย์ก่อนเลยจังหวะนี้ เสร็จดีบอกเลย ไปครับเรา เฮ้ย อืมตาย มาอีกหรือเปล่า ไปครับเอ้ยอือไม่รอดไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย ไปครับอุ๊ยมียิงมียิง ยิงงี้ก็เสร็จดิเสร็จดิเสร็จดิ เสร็จดิ มาดิต่อยต่อยให้บอกเลย ต่อย ต่อยเอ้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 ย ไอ้บ้าเอ้ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อือ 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 ต่อยอีกแล้วไอ้บ้า ต่อยอย่างเดียวเรา มีหมัดไว้ต่อยเอ้ยอือ อือตาย อุ้ย อือ อ้าวมาดิมาโอ้โหไม่รอดครับไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ย ตัวแกก็โหดเกินนะพวก ไปครับ ต่อย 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 อือหือสี่ที ไม่ซาก ไอ้บ้านึกว่าซาก ไปครับเรา เออตายหลัง หลังหรือเปล่า ค่อยๆไปนะพวก เฮ้ย เออ เออ อือหือ ไอ้บ้าเอ้ย ตัวนี้มีปะ ไม่มีครับ ไป ข้างหน้ามีชัวร์รับประกัน เฮ้ย หาย หายไปไหน เฮ้ย หายเกิน อ้าวหือ ไปละ ไปแล้วเรา เฮ้ย อยู่ไหน เออ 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 ฟันไปดิ เป็นไงล่ะพวก เฮ้ย โอ้โห เขาลุมเรา ไอ้บ้าเอ้ย คิดว่าอยู่ไหนหมดหืเฮ้ย เงียบเกิน เฮ้ย อืม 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 เป็นไง เป็นไงล่ะพวก อือหือ อือ อีกตัวอยู่ไหน หาอีกตัวอยู่ไหนพวก เฮ้ย อือหือ หนึ่งนัด ไม่ตาย อือ อือตาย ไปครับ ค่อยๆไป เขาอยู่ไหนอะ มาดี เฮ้ย เขายิงอยู่ไหนบน บนเหรอเพื่อน ไปครับเรา ไม่มีอะไรต้องกลัวมือเพื่อนเรานำไปแล้ว อืม อืม ยังไง ก็คือกระสุนหมดก่อนไอ้บ้า ไปครับเรา น่าจะอยู่ที่เดิม ไปไงเราพวก โอ้โห อือเป็นไง โอ้โห ยังไงเพื่อนตาย ตาย อ้าว ไอ้บ้าโดนแย่งเฉย ไปครับ ตาย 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 ไปครับ ใส่กระสุนก่อน ตัวนี้อยู่ไหน ก็คือหนึ่งนัด ยังไม่ล่วงครับ แต่ล่วงแน่ เออสวยดิเพื่อน
ทีมของคุณได้
ไปครับ หือ ตาย ไปดีกว่าเรา ไปดีกว่าเฮ้ย สเต็ป จุ๊บจุ๊บโอ้โหโอ้โหหลายตัวเกิน ไอ้บ้าหลายตัวเกิน ตาย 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 มีมาอีกหรือเปล่าหืม เรียบร้อยครับ เฮ้ยเออหือเออหือ อื อืมอืม เฮ้ย โอ้โหน่าไปเกรียนมีดเพื่อนเรา ไอ้บ้าตายไปดิ ไปครับ มาช่วยแล้วเพื่อน โอ้โห เป็นไงเดี๋ยวเรา ตายยิงอ้าวโดนขา ตายไปดิ หมดยังหมดแล้ว
ทีมของคุณได้
ดูซิมีใครไหม โอ้โหเยอะเยอะเยอะจัด เยอะจัด เยอะจัดบอกเลยดูซิมีใครไหมอือ เออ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  ไอ้บ้าเกือบ เราก็เกือบตาย นี่เขาอยู่ไหนอะ มาดีมาดี
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จบเกมครับ